ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานี่ผม I'm fine นะ ผมยัง ปกติอยู่ ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็แค่เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้านี่ก็สดชื่นแล้ว <laughs> ใครก็เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าเฮ้ย โว้โหย มึงแกล้งกูทำไมฮะ แค่มาเดินเล่นอยู่ในป่าเนี่ยฮะ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรทำ อะไร เสียงอะไรเขียนไงกูไม่กลัวกูไม่กลัวทำไม เฮ้ยโอ้โหเอ้า ถึงก็โยนเทียนทิ้งแล้วเหรอ โอ้ยอะไรมันจะโง่ขนาดนั้นเสียงระฆังมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ น่ความระยำมันกำลังจะเริ่มนะบัดนี้ หนีมาอีกแล้วมาจะเป็นเพื่อนสีวิ่ง จะวิ่งจนกว่ากูจะหมดแรง กูหมดแรงแล้วเฮ้ย อย่า ยังอีกอย่าอีกอย่า โอ้ยไปพอดี อะไรข้างหน้าโอ้โหข้างหลัง เฮ้ย อย่าพึ่ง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 มาอย่าพึ่งมากูหันหน้าไปทางนี้ละเอา ว่าไง โอ้ไปแล้ว ไม่อยากจะยุ่งด้วยไม่อยากจะเสวนามันไม่มีค่าเอาเวลาไปเสพยาบ้าอย่างดีกว่าโยโย่ จะแรปแต่ก็แรปไม่เป็น จบ กูไม่น่าจบพึ่มเลย